โอเค ก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนเลยนะฮะ อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ I am BlackCat นะฮะ แล้ววันนี้เราอยู่กับเกม rov นะฮะ Mobile MOBA นะครับผม เกม Mobile จากค่าย Garena นั่นเอง ซึ่งเกมนี้ก็เล่นในโทรศัพท์นั่นเองนะครับผม วันนี้นะฮะ เราก็จะมารีวิวตัวละครนะฮะ ตัวที่มันเพิ่งออกมาใหม่เลย ไอตัวนี้นะฮะพระเอกของเรานะครับผม Slimz นั่นเองครับผมเนี่ย หล่อเหลาเอาการฮะ เป็นหนูนะฮะตัวนี้ อ่าเห็นไหมฮะ ก็ทาง Garena นะเกมนี้ก็ได้ทำการโปรโมตตัวนี้อย่างยิ่งใหญ่นะฮะ ใครเข้าเกม rov มาก็จะเจอไอตัวนี้นะครับผมโปสเตอร์อยู่ข้างหน้าครับ โฆษณานี่แบบเต็มเม็ดเต็มเหนียวนะฮะ ซึ่งผมก็ได้ซื้อมาลองเล่นนะครับผม ก็ผมไม่ได้ซื้อ skin มานะครับผมซื้อแบบธรรมดานะครับผม วันนี้เราก็จะมารีวิวแบบคร่าวๆนะครับว่าไอตัวเนี้ยมันควรเล่นแบบไหนนะฮะ โอเค เราไปดูทางฝั่งของอันนี้กันก่อนดีกว่า เราไปดูทางฝั่งของด้าน skill ตัวนี้กันก่อนดีกว่านะฮะ ถือมีดสั้นมาครับผม ถือค้อนมาครับ ไม่ใช้ค้อนนะฮะ แต่ใช้หอกนั่นเองครับผม สุดยอดไปเลยฮะ ใช้หอกนะครับ ค้อนไม่ใช้ มีดสั้นไม่ใช้ครับ ใช้หอกนะฮะ โอเคนะครับ ผมก็เพิ่งเล่นไปนิดหน่อยนิดหน่อยๆนะครับ ก็เป็นแค่ carry ชั้นกลางนะครับผม ตัวนี้นะเป็นตำแหน่งของ carry นะฮะ จุดเด่นก็คือมันวิ่งไวนะครับ แล้วก็เป็นช่วงต้นเกมนะครับ แต่ที่ผมลองเล่นมาเนี่ย มันไม่เหมือนต้นเกมเลยนะ มันกึ่งๆถึงกลางเกมละอ่าท้ายเกมก็ยังได้นะครับผม คนที่เล่น MOBA ก็จะเข้าใจดีนะว่าท้ายเกมกับกลางเกม แล้วก็ตำแหน่ง carry คืออะไรนะ carry ก็คือแบบตัวความหวังของทีมนะ ช่วงท้ายเกมจะเก่งมากฮะ อ่าโอเค เรามาดูทางด้านของกราฟมันดีกว่านะครับ พลังชีวิตมันก็ไม่เยอะนะ เห็นไหมครับว่าหลังเกมเนี่ยแป๊บเดียวก็ตายฮะ ไม่ใช่หลังเกมครับ ต้นเกมมันโดนอะไรนิดๆหน่อยๆก็ตายฮะ พลังโจมตีก็ค่อนข้างที่จะสูงนะครับผม เราก็มาดูทางฝั่งของ skin กันบ้างดีกว่านะฮะ นี่ก็คือ skin อันที่สองนะฮะ ซึ่งผมไม่มีนะครับ ผมมีแค่ธรรมดานะฮะ แบบ default นะฮะ skin ไม่มีครับ ไม่มีตังค์ซื้อนะฮะ เอาละเรามาดู skill กันบ้างดีกว่านะฮะ ก่อนที่เราจะไปเล่นกันนะครับ โดย skill แรกนะครับผมชื่อว่า Flying Spear นะครับผม ก็ Slimz เนี่ยมันจะปาหอกนะครับ คล้ายๆอ่าไอตัว Valkyrie ใน HoN นะครับ หรือว่าตัวมิลาน่าใน Dota ทู นะฮะ หรือ Dota ก็ได้ครับผม ก็ยิ่งไกลก็จะ stun นานนะครับผม skill ต่อไปนะครับ skill ที่สองนะครับ ชื่อ skill ว่า Leap of Vitality นะครับผม ก็ cooldown เนี่ยก็จะใช้น้อยมากนะ cooldown ใช้แค่ แปด วิเท่านั้น โดยเจ้าตัว Slimz เนี่ยมันจะกระโดดไปพื้นที่ข้างหน้านะครับ หรือว่าจะกระโดดไปข้างหลังนะฮะแล้วแต่ที่เราจะเลือกนะครับ ก็เมื่อกระโดดไปปุ๊บ มันก็จะเพิ่มพลังโจมตีให้ตัวเองเนี่ย ห้าสิบ เป็นเวลา ห้า วินาทีนะครับผม ก็คล้ายๆไวโอเลตนะฮะที่กระโดดไปปุ๊บแล้วพลังโจมตีก็จะแรงขึ้นนะครับผม เหมือนเสือในฮอนเลยฮะ เหมือนไวคลี่เลยฮะ กระโดดหลบกระโดดหนีก็ได้ครับผม ultimate ของไอตัวนี้นะฮะ ชื่อว่า Savage Poison นะครับผม โดยเมื่อเรากด ulti ไปนะครับผม ตัวเราเนี่ยก็จะได้ buff นะฮะ โจมตีสร้างความเสียหายแรงขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็คือการโจมตีปกติของเราเนี่ยจะแรงขึ้นถึง สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะเพิ่ม buff ให้ตัวเองเนี่ยวิ่งไวขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เป็นเวลา แปด วินะฮะ และที่เด็ดของมันก็คือเมื่อเราเนี่ย สังหารคู่ต่อสู้ได้ใช่ไหมครับผม หรือว่าได้ assist จากการสนับสนุนเนี่ยจาก แปด วินะครับ มันก็จะบวกขึ้นมาอีก สาม วินะฮะ ก็คือยิ่งฆ่าครับผม มันจะทำให้เราเนี่ยต่อเวลาใช้ ulti ได้นานขึ้นนะครับผม ก็ cooldown ulti เนี่ยมันก็ค่อนข้างจะนานหน่อยนะครับ ก็ สี่สิบสี่ วิ แต่ก็ถือว่าคุ้มนะฮะ ถ้าเกิดเราเนี่ยใช้ราคาได้นะครับผม มันก็จะยิงยาวยิงยาวไปเรื่อยๆครับผม ต่อไปนะครับเรามาดูทาง skill ติดตัวกันบ้างดีกว่านะครับผม โดย skill ติดตัวของไอตัวนี้นะครับผม เมื่อเราโจมตี สาม ครั้งนะฮะ โจมตีปกติ สาม ครั้งนะครับผม จะได้รับเอฟเฟกต์ในการเจาะเกราะนะฮะ ซึ่งสร้างความเสียหายถึง หนึ่งจุดสาม เท่าเลยทีเดียว อ๋อ นอกจากนี้นะครับ มันยังโจมตีกระจายด้วย ครั้งที่สามเนี่ยมันจะโจมตีกระจายครับผม ถ้าเกิดเรา รู้ทุก skill แล้วนะฮะ เราไปลองเล่นกันเลยดีกว่า ไปดูกันว่าไอตัวเนี้ยมันจะโหดขนาดไหนนะครับผม โอเค ตอนนี้นะครับ ก็การจับคู่ก็สำเร็จแล้ว เรามาลองกันดีกว่าว่า ไอตัวเนี้ยมันจะโหดหรือเปล่า ไอ slimz เนี่ย มาถึงก็จับ slimz เลยนะฮะ นะ ผมเนี่ยชอบตอนที่มันแบบกำลังที่เลือกตัวละครจริงๆ รู้สึกว่า เขาทำออกมาดีอ่ะ มีเลือกทั้งดาบเลือกทั้งค้อน สรุปก็ไม่เอาอะไรสักอย่าง แม่งจะถือหอก ดูมัน น่ารักปะล่ะ เอ้ดู แล้วเกิดดูดีๆนะว่าไอตัวบัคบันนี่นะ slimz นะฮะ มันจะทำ พยักหน้าด้วย แล้วก็ขยี้ตานะฮะ เอ้ เอ้เป็นไง มั่นใจในฉันสิ ฉันจะฆ่ามันให้หมดทุกคนเลย ทางด้าน skill นะครับ อ่า ผมคิดว่าไอตัวเนี้ยนะ จะเลือกเป็น sprint ก็ได้นะครับ เอาวิ่งไวหรือว่าจะเอา Berserk ก็ได้นะผมโลนะครับผม แต่ผมจะขอใช้วิ่งไวดีกว่า Welcome โอเคครับผม ตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมแล้วนะฮะ ทำไมผมถึงเลือกเอา sprint นะครับ วิ่งไวมานะครับ ก็ในความคิดส่วนตัวของผมนะ ผมคิดว่าไอตัวที่แบบ ตีเนี่ยไล่ตีไล่ตีเนี่ย มันควรจะวิ่งไวๆไง เพื่อไล่ตีให้มันแบบไล่ตีได้ต่อเนื่องไง หรือว่าจะเอา Berserk มาโลนะครับผมทำให้เราตีแรงขึ้น มันก็ถือว่าคุ้มนะ แต่มันจะทำให้ตัวเราบางฮะ ถ้าเกิดเล่นในโทรศัพท์เนี่ย ผมถนัดกว่า ผมอาจจะผมจะ ผมเนี่ยผมจะเลือก Berserk แต่ถ้าเกิด ผมเล่นใน พี ซี ครับ ผมยังไม่ถนัดฮะ ผมจะขอเลือกเป็น sprint นะครับ เอาวิ่งไวนะครับผม ผมแนะนำนะฮะ เลือกไอ้สองอันเนี้ยนะครับผม ถือว่าเหมาะนะฮะสำหรับไอ้ตัวนี้นะ จากที่ลองเล่นมาหลายเกม เรามาดูทางฝั่งของ skill หนึ่งเลยดีกว่า skill หนึ่งก็คือการปาหอกนะครับผมปาหอก stun นะฮะเดี๋ยวผมจะปาให้ดูครับอ่าหาเป้าครับเล็งเป้าเล็งเป้าอืมตัวนี้เลยดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันหลบไปไหนวะเฮ้ยเฮ้ยแอบปาหอกปาไปแล้วพุ่งหลาปาบไม่โดนนะโดน creep ถ้าเกิดปาโดนก็จะติด stun นะไอ้นี่มันจะบวกกันอะไรเนี่ยยังพูดไม่เสร็จเลย อ่ะ skill สองเป็นการกระโดดฮะเป็นการจัมป์ครับนี่ฮะ skill สองเอาเอา กระโดดนะฮะมันจะกระโดดไปตรงที่เราเลือกนะครับว่าจะกระโดดไปตรงไหนก็ได้นะผม นะ เอาไงเอาไงเอาไง จะบวกตลอดเวลาเลยหรือเปล่านี่มันศึก mid war เนี่ย แล้วผมก็ไม่เข้าใจอย่างหนึ่งนะครับเวลาผมเล่นปกติเนี่ยคนแม่ง ไอเกมเนี้ยคนมันทำไมชอบมากลางกัน สามสี่ คนก็ไม่รู้มันขัดความอบอุ่นกันหรือไงวะหรือว่าเหงานี่ไงพูดไม่ทันขาดคำแม่งมาสี่คนละ เฮ้ยเลนอื่นก็มี นะไปก็ได้ เราไปเองก็ได้ครับผมอ่ะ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  ปาหอกไปฮะ เออ first blood เลย มาหลายคนก็ดีตรงที่แบบได้ค่าได้บวกกันตลอดเวลาครับแต่มัน เงินมันจะไม่ค่อยขึ้นไงแล้วก็ เวลอ่ะมันจะช้า บ้าเปล่า ไป เกมมันต้องแบ่งเลนกันบ้างเอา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  เอาเอานั่นไงฮะโดนไปแล้วผมกูตายแน่นอน กูตายแน่นอนอ๋อไม่ตายเนี่ยฮะ เห็นไอ้ข้างบนไหมครับมันอยู่คนเดียวฮะมันเลเวลสี่เราอยู่กันหลายๆคนเลเวลสอง ข้อเสียครับกับการที่แบบอยู่หลายๆคนฮะเลเวลมันจะหารกันฮะ skill หนึ่งคือการปาหอกนะผมเนี่ยฮะปาหอกฟ้าปาให้ดูไปเลย ปาไปแล้วฮะ skill สองก็เป็นการกระโดดนี่ไงกระโดดไปตรงไหนก็ได้ครับจะโดดไปโจมตีหรือว่าจะกระโดดหนีก็ได้แล้วแต่เราจะจินตนาการอยู่ที่จินตนาการของผู้เล่นนะผมบ้านข้างล่างจะโดนตีแตกได้ฮะ มาอยู่ตรงกลางกันหมดอยู่นั่นแหละอ่ะ warp กลับบ้านก่อน recall กลับมา ทีมนี่มันแบบไม่สนใจอะไรเลยแล้ว item ยังไม่ซื้อเลย <laughs> มัวแต่พูด item เขาแนะนำเป็น War Boots นะผมทำให้ ความเร็วในการโจมตีบวกสิบห้านะฮะ มันจะบวกกันอะไรนักหนาขอพูดสักนิดนึงได้ไหมอ่ะบัตเทิลไฟจะตายกระโดดไปผมข้ามป้อมอย่างนั้นเลยเหรอเวลหกด้วย อ่ะทีมเราครับ เดินกันเป็นเต่าเลย โอเคผมว่าเลอะเทอะแล้วเราหาเวลาเก็บเวลดีกว่า เห็นไหมฮะ เวลนี่แม่งโคตรเต่าเลย คนมันชอบอยู่อออ mid อ mid ไม่รู้เป็นไรอกลางกันตลอด โอเคเก็บเวลไว้ก่อนนะให้เวลมันสูงกว่านี้ครับเพราะว่าเรามันเป็นตำแหน่งของเคลลี่นะฮะเคลลี่นี่คือตัวความหวังของหมู่บ้านนะครับ เคลลี่ ต้องตีแรงๆเข้าไว้ แต่เริ่มเกมไม่ถึงสามนาทีครับป้อมแตกแม่งหมดแล้ว ชิบหายแล้วทีมกูแม่งโคตรเก่งเลย โอเค ไอเทมชิ้นแรกนะครับ ยังไม่ซื้อฮะ วอลบูทครับผม ก็ว่าอยู่ทำไมแม่งเดินช้าช้า ชิ้นต่อไปนะครับ เมื่อได้บูทนะฮะ บูทนี่มีไว้ทำให้เราวิ่งไวนะครับ การซื้อบูทมันก็ถือว่าดีนะฮะ เพราะว่าเราเนี่ยจะได้วิ่งไล่ฆ่าได้ วิ่งไล่ตีได้ วิ่งหนีก็ได้ ได้หมดเลย
Slimz, at your service.
อ่ะ พอได้บูทแล้วครับ ต่อไปเราก็ต้องทำให้ตัวละครเราเนี่ยตีแรงฮะ โดยการซื้อไอเทมที่ชื่อว่า อ่า Current Santi นะครับ มันจะทำให้โอกาสติด critical เมื่อ combo กับ ulti มันจะทำให้เราตีแรงมาก ตอนนี้เราก็ต้องเก็บตังค์กันก่อนนะครับผม ซึ่งแม่งโคตรจนเลยฮะ พอแม่ง <laughs> ทำอะไรกันตรงกลางก็ไม่รู้ โอเค ผมจะซื้อ critical นะ โอ้โห แล้วมันเวลเจ็ดแล้ว ชิบหายกูตาย นี่ไง กด โอ้ยโอ้ยวิ่งสิ วิ่ง วิ่งสิลูก จะยืนอึนทำไมลูก เกือบตาย มันวิ่งได้ค่ะ เอาดิ กระโดด กระโดดได้นะเว้ย sprint sprint
Relax. You can
เกือบตายฮะ skill สองครับ อย่างที่ผมบอกฮะ ใช้หนีก็ได้ ใช้หลบก็ได้ ใช้ได้หมดฮะ แล้วข้อดีของ skill สองนะครับ มันสามารถ กระโดดข้ามเนินก็ได้นะครับ อ่ะ นี่ไง กระโดดข้ามเนินฮะ เอาไว้หลบ หลบหลีกครับ
Penny for your thoughts.
จะได้แบบไม่ต้องอ้อมฮะ สมมุติเราจะฆ่ามันอย่างเงี้ย ใช่ไหม เดี๋ยวทำให้ดูฮะ เรากำลังจะไล่ฆ่ามันอย่างเงี้ย ต้องกระโดดข้ามเนินอีก เรากระโดดมาเลย ปื๊บ ปาหอก ไงเห็นไหม เป็นทางลัด เขาเรียกว่าทางลัด กด ulti กด ulti กด ulti นาคอสมา ตีนาคอส เอากระโดดเข้าไปทำไมกลางดง กระโดดเข้าไป กระโดดเข้าไป กระโดดได้คิวด้วย ได้คิวแบบงงๆ ปาหอกใส่วิสเล ไม่ไม่ใช่แวนเฮลซิง <laughs> แม่ง แม่งมึงชื่อฮีโร่ อยู่ๆก็ได้คิวฮะ ได้คิวแบบมึนๆนะผม ผมขอบอกเลยว่ามันเล่นยากชิบหายเนี่ย ใน ในคอมเนี่ย
Gotta roll with the punches, son.
แล้วพอมาเล่นไอตัวที่แบบต้องใช้ ต้องใช้เมาส์ในการกดตลอดเวลาเงี้ย มันจะไม่พิวฮะ มันเล่นยาก ยาก ยากเลยอะ กระโดด กระโดด อ่า กระโดดมาเก็บคีปข้างล่าง แล้วพอเราไปไหนเพื่อนมันก็ต้องตามมาเว้ย เหมือน เหมือนเหงาอะ ไม่รู้มันเป็นไรไง เป็นไรวะเฮ้ย เหงาไง เหงาก็บอกดิ เนี่ย ดูดิ เข้าป่ามันก็ยังตามมา ไอ้บ้าเอ้ย ไม่เข้าแม่งแล้ว ไปฆ่าเดี๋ยวาได้คีเมื่อไหร่ฮะ รับรองครับ มีคำว่าหน้าสั่นฮะ ตีรุนแรงแน่นอน
Relax. You could totally
อ่า มีคนมาแก๊งเราครับ เราต้องวางระวังให้ดีเลยฮะ ศัตรูตัวฉกาจครับ สำหรับไอตัวนี้นะ อุ้ย ปาธนูไม่โดน คือไอตัวที่สามารถเข้าถึงตัวเราได้อย่างไวฮะ อุ้ย อุ้ย นาคอสนี่ก็ถือว่าใช่ แต่ก็ได้ฆ่าครับ นี่ไง ตายแล้ว โอ้โห ตาย เล่นตัวตี เล่นตัวตีไกลอ่ะ อย่าพยายามให้ตัวตีใกล้มันเข้ามาตีเรา มิฉะนั้นจะเป็นอย่างนี้ฮะ ตายหาเลย เรียบร้อย โรงเรียนจีน โอ้ย ป้อมคิวด้วย เขาก็มีแค่แท้งสองตัว เอาเอาเออดีจริงๆด้วยความหิวป้อมแม่งตายหากันหมด <laughs> อะไรของแม่งวะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะเกิดหรือเปล่าฮะฮีโร่ตัวนี้ ในความคิดผมผมคิดว่าแม่งเก่งมากเลยนะ แต่ว่าต้องเล่นให้พิวๆอ่ะคือแบบพยายามหาหา หาโอกาสยิงให้ได้ให้เยอะที่สุดอ่ะพยายามอย่าให้โดนพวกตัวที่วิ่งเข้ามาใกล้ตัวตีเราอ่ะ นะเดี๋ยวผมเอา buff นี่ดีกว่า buff red ฮะ buff สีแดงนี่ทำให้เราตีแรงขึ้น นะตายห่าตายห่าโอ้โหจะเอา buff ก็ไม่ได้เอามึงก็จะบวกกันตลอดเวลาเลยเนาะ มาเลยครับผม พี่มาแล้วน้องพี่กด ulti พี่กด ulti แล้วก็ตีฮะเอาเอา arrow ไม่โดนโดน creep เนี่ยฮะคีชิ้นนี้ครับเห็นไหมฮะไอ้ที่มันขึ้นมาเป็นอ่าดอกแดงแดงแดงใหญ่ๆเนี่ยคือ critical
Nothing personal.
คือโบนัสการโจมตีครับมันจะแรงกว่าดอกปกติฮะ ผมขอเอา buff นี่ดีกว่า buff แดงเอา buff แดงก่อนดีกว่าวะ แม่งเอ้ย มากด skill สองจะทำให้เราตีแรงขึ้นห้าวิ ป้าบป้าบชาติไหนจะตายวะเนี่ย อ้าวไม่ตายเออตายไป โอ้แม่งมาแล้วฮะ ชิ้นต่อไปนะครับผมเราจะทำการออก item ที่ชื่อว่า The Breeze นะฮะมันจะทำให้เราตีเนี่ยตีปกติแล้วดูดเลือดด้วย ปา stun ปา stun โดนไหมโดนไหมโอ้โหไม่โดนว่ะ ตีดูดเลือดจะทำให้เราสามารถยินบวกได้ฮะมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้วปา stun ไปปา stun ไปแม่งโดนแต่ creep ปาไม่แม่นเลย ยิปปี้ ยิปปี้ เสียงแม่งโคตรน่ารักเลยฮะอลิส กูบาบกูบาบกูบาบกูบอะไรแล้วตี creep ก่อน หิวเนี่ยหิวเนี่ยตายไปดิ ทีมแม่งฆ่าอย่างเดียวเลยวะ ปาหอก ปาหอกกด ulti ตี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 กระโดดกระโดดตีตีได้ได้คิว ได้คิวได้คิวจะตายจะตายฮะพยายามหาที่ตีให้เยอะที่สุดเท่าที่ทำได้ตีตีปาหอกปาหอกปาหอกนั่นนะฮะได้คิว double tap double tap แล้วอุ้ยเข้าไปทำไมกลางดงไม่รู้เพื่อนเยอะ ตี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 แม่งถึกชิบหาย โอเคครับผม อ่าพอได้ item ดูดเลือดมานะฮะตอนนี้เราได้สองชิ้นใหญ่ๆนะครับก็คือ critical กับดูดเลือดนะฮะ มันจะทำให้เราตีดูดเลือด เราก็สามารถ เก็บเวลได้อย่างสบายใจโอเคฮะปาหอกหอกเอาไปดิ arrow arrow โดนแล้วโดน stun แล้วเอาดิตี นี่ฮะ ultimate ultimate บอกเลยครับว่ามันตีแรงมากกัชชากัชชา และเกิดมี sup ดีๆกับพวกแท้งดีๆนะยืนตีสบายเลยตัวนี้ เอามามีคนเข้ามีคนหิวมีคนหิวเอากระโดดกระโดดไปไหนเอาเอาตัวค้าง แม่งไม่ถนัดเลยจริงๆว่ะ เฮ้ยเฮ้ยบ้านบ้านไอชิบหายแล้วนาคอสนาคอสตีบ้าน the fuck the fuck กลับบ้านเพื่อนเพื่อนเพื่อนบ้านจะแตกเพื่อนชิบหายบ้านแตก ชิ้นต่อไปนะฮะเราจะทำการออกเจาะเกาะนะฮะ ปล่อยมันไปตามไม่ทันนาคอสนาคอสตัวตีบ้านครับฉายามัน เจอนาคอสเนี่ยมันเป็นอะไรที่ปวดหัวมากแม่งชอบปล่อยบ้าน มาเราบวกกันเอาไปเลยเปิดเปิด ulti เปิด ulti เปิด ulti ไล่ตีนาคอสนาคอสเฮียตีไม่ถึงอ้าวใครเข้ามาบัตเทิลไฟเอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอเอาเอาเหรอ เอาเหรอเอาปะเออโอ้โหแม่งหนีหนีเป็นกบเลย เออกูไปตีคลิปไหม โอ้โหนี่ไงตัวแท้ง เอาดิเอาดิบัตเทิลไฟเอาเหรอบัตเทิลไฟเอาเหรอออนแซด ออนสแลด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  กระโดดฮะกระโดดเพิ่ม damage ตัวเองโดนทุบกูตายกูตาย ขอโทษในคำหยาบ มันเป็น feeling และไอ้นี่อะไรเนี่ยนี่คืออะไรเนี่ยอันนี้คืออันหยางฮะ วันเฮลซิงมาทำอะไรที่บ้านกูเนี่ยเฮ้ย โอ้ my god ฮะ ulti เวลสามแล้ว มันมาทำไมมันมาก็ตายไปดิ ชิ้นต่อไปที่ผมจะออกนะชื่อว่ามุรามาสะนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยเจาะเกราะบวก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าเกิดมีคนมาตีเราในระยะประชิดนะครับผมมันจะทำให้เราเนี่ยจะเป็นอมตะนะฮะใช่ป่าวะเออหนึ่งวินะครับทำให้เราเนี่ยจะ ปลอดภัยภายในหนึ่งวิคนจะทำอะไรเราไม่ได้ภายในหนึ่งวิซึ่ง หนึ่งวินี่มันมีค่ามากนะเว้ย ทำไปเล่นไปหนึ่งวิทำให้เราสามารถรอดตายได้สามารถใช้ skill jump สามารถใช้ได้หลายแบบเลยอะ โอเค group up นะฮะมีคนสั่ง group up นะฮะ group up แน่นอนครับตายแม่งทั้งตี้เลย ผมเชื่อว่า จบเกมนี้ เราน่าจะได้ เอ็ม วี พี นะครับผมเราเล่นดีอยู่นะเราก็ไม่เล่นแย่นะ เพราะว่าแม่งอะไรไม่รู้แต่กดตีก่อนนี่ไงเอาเอาไปดิ ไล่คิวครับไล่คิวแม่งโหดโหดโหดศาสตร์แต่ไม่ไปแล้วน่าจะเพื่อนเยอะน่าจะมีคนรอเซอร์ไพรส์เราเยอะแยะมากมายไก่กอง มามามา อ่า อ่าต่อไปเราจะออกอะไรกันเด้ ออกชิ้นนี้ต่อก็ได้นะครับผมไอสลิงสติงนะฮะชิ้นที่สี่ที่ผมจะออกนะครับมันจะเพิ่มความเสียหาย critical ให้แรงมากขึ้นนะฮะซึ่งแม่งจะตีโคตร โคตรเจ็บ อ่าเราเจอเจอเหยื่อแล้วเอา เอาวิ่งวิ่งไปไหนวะไม่ทัน มันไปไหนเจอแล้วเจอแล้วโอ๊ยปาไม่โดน ไล่ตีฮะไล่ตีไล่ตีไล่ตีเห็นไหมดอกเดียว ดอกเดียวก็เสียวได้ดอกเดียวดอกเดียวยันบ้านยันบ้าน ยันบ้านยันบ้านยันบ้านนะผม ไม่เอานะคอสไม่เอานะคอสขอโทษเยอะชิบหายโอ้ my god เนี่ย ulti อ่าไอเทมมูรามาสะทำงานฮะ ภายหนึ่งวิครับเมื่อกี้คนตีเราไม่เข้าเห็นปะถ้าเกิดสังเกตดีๆ แล้วก็พอใช้เสร็จนะครับมูรามาสะมันก็จะ cooldown นะฮะไอเทมชิ้นนี้ ถือว่าดีมาก หนึ่งวิก็มีค่า หนึ่งวิ ก็สามารถทำให้เรารอดตายได้อ๋อไม่โคตรเท่เลยข้างหลังเพื่อนข้างหลังเพื่อนเอ้ยเพื่อนโดนแล้วครับผมโดนฮะโดนโดนแบบมั่วซั่วบวกกันแบบต่างคนต่างดูไม่ทันฮะอันนี้ฮะไอเทมมูรามาสะทำงานฮะเห็นไหมฮะ มันทำให้บัตเทิลไฟรอดตายได้ครับผมตัวมันจะเป็นใสๆอะเวลามูรามาสะมันทำงานอะตอนนี้ก็เกิดแล้วตอนนี้เพื่อนก็ทำการจะบวกกันต่อ เอาไงดีต้องต้องปาหอกให้โดนแล้วก็กด ulti ไปเดโอ้ตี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 อย่างนั้นแหละเพื่อนตีตีวิสเลเยอร์เอ้ยตีแวนเฮลซิงแม่งนึกว่าฮอน โอ้ยตีตัวแทงไม่เข้าครับตีบัตเทิลไฟแทนแล้วกันเอาดิบัตเทิลไฟเอาไงเอาไงบัตเทิลไฟบัตเทิลไฟเอาไงครับเอาไงมูรามาสะทำงานเหรอ ตีวิ่ง speed เรียบร้อยตายไปดิ มันไม่เกิดครับมันไม่เกิดแต่เราปะปาหอกเอา ชิบหายแล้วแม่งโอ้ยโหช็อตนี้พลาด ช็อตนี้มันกระโดดใส่วะหอกเลยไม่โดน อ่าเกิดมาแล้วฮะ ใช้ skill สองกระโดดนี่ล็อกหลบล็อกหลบทางลัดเขาเรียกว่าทางลัด เฮ้ยมันจะเอาบ้านเราข้างบนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเก็บไอ้ buff สีแดงก่อนนะฮะ buff นี้ทำให้เราตีแรงขึ้นจัดเลย ต้องเอาให้ไวครับอย่ารอช้า เอานาคอสลอยล่างลอยล่าง ปาหอกโดนไหมโดนวะโดนอย่างนี้ก็ตายครับผมแล้วรีบไปกันบ้านนะผม ว่าบ้านแตกว่าบ้านแตก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย what the fuck ไม่มีคนดูบ้าน lost ก็หลักคร่าวๆของไอตัวสลิมก็ประมาณนี้ครับผม มันก็เป็น carry ซึ่งตีแรงมากก็มี skill หนี skill อะไรแบบ ช่วยทีมได้ค่อนข้างที่จะ ในระดับหนึ่งฮะ ไม่ถือว่าดีมากครับก็ถือว่าเป็น skill ช่วยเพื่อนในระดับกลางๆฮะแต่การตีของมันซึ่งรุนแรงมากฮะ ผมถือว่าเป็น carry ตัวหนึ่งที่ใช้ได้แล้วก็โหด พอสมควรนะผมแต่ก็ถ้าเกิดถือว่าโหดมากไหม ก็ยังไม่เท่าไหร่ฮะถ้าเกิดเทียบกับ Butterfly ครับ Butterfly นี่ ผิวกว่าอะไรกว่าเยอะเลยเข้าถึงตัวนี่แบบสามารถโจมตีทำให้ศัตรูนี่ตายได้แบบไวมากก็สำหรับคราวหน้านะครับคนที่ชอบเล่นเกม rov นะฮะ Mobile MOBA เนี่ยครับผมผมก็จะมารีวิวตัวละครใหม่ๆแล้วกันนะฮะแล้วก็แนวทางการเล่นสำหรับผมนะโดยความคิดส่วนตัวของผมนะครับถ้าเกิดมันไม่ไปถูกใจใครก็ขอโทษขออภัยไว้ตรงนี้เลยแล้วกัน สำหรับวันนี้ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่นะฮะคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับผม Goodbye.